วันนี้แบตเตอรี่โทรศัพท์เสื่อมครับ ต้องมาร้านนี้ครับผม AMIT Service ครับ ครับ ถนนบางนาตราด ตลาดบางโฉลงครับ มีทั้งโทรศัพท์นะครับมีทั้งคอม เข้าไปข้างในได้ดีกว่าครับ สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ พี่ผมจะมา
สวัสดีครับ
เปลี่ยนแบตโทรศัพท์ครับ
โอ้โหเชิญเลยครับรุ่นไหนครับผม
หัวเว่ย P30 Lite ครับผม
มีเลยครับ Huawei P30 Lite นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ นี่เลย
นี่นะ
Huawei P30 Lite ปกติเราก็จะใช้แบตแทนนะครับ
ครับผม
เนี่ยครับเห็นไหมครับเป็นรูปหัวเว่ยเลย
นี
เห็นไหมค่รับหัวเว่ยเลยนะครับแบตเรามีหลายรุ่นนะครับของ
หลายรุ่น
Android ของ iPhone
มีหมดนะ
ปกติ แล้วก็ใช้นี่นะครับเห็นไหมครับอันนี้สมมติ iPhone XR เห็นไหมครับ
ครับผม
ก็จะเป็นกล่องสวยๆอย่างนี้เลย นะครับมีรับประกันด้วยนะครับเครื่องมือเรามีครบครับ
ครับผม
แล้วก็ มี service
มี service นะ
หลายส่วนนะครับก็มี service ของมือถือมี service ของ Apple แล้วก็มี service ของพวกงาน Surface กับ NoteBook ซ่อม NoteBook ซ่อมคอมได้หมดเลยนะครับ
ได้หมดนะ
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ทั้งซื้อทั้งขายทั้งซ่อม
ครับผมฝากด้วยครับชื่อร้าน AMIT Service นะครับ
ครับผมเบอร์โทรอะไรครับผม
095 445 6595 ให้บริการโดยช่างเหมานะครับ
ครับ ครับผมตรง ตลาดบางโฉลง
ใช่ครับตลาดบางโฉลงติดถนนบางนาตราดเลยครับผม
ครับผม
สะดวกเด่นหาเจอง่ายครับผมยินดีต้อนรับครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่ครับมีครบครับ
ครับอันนี้ใช่ไหม โอเคครับมาลองดูนะครับ นี่ครับลูกค้ามาเปลี่ยนจอนะครับ ลอง